สวัสดีครับวันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังนะครับเป็นข่าวเรื่องราวของจากเพื่อนรักสู่แม่เลี้ยง ก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเรื่องราวจาก น่าจะเป็นต่างประเทศนะครับก็คือเป็นเรื่องราวที่ชวนอึ้งนะครับให้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับสังคมออนไลน์ใน TikTok นะครับอย่างเหตุการณ์ล่าสุดนะครับทำเอาอึ้งไปตามๆกันเป็นกรณีของสาวชาวอินโดนีเซียนะครับ เป็นผู้ใช้ TikTok นะครับที่โพสต์คลิปเล่าเรื่องราวความน่ายินดีของครอบครัวตัวเองที่เมื่อพ่อแท้ๆของเธอแต่งงานใหม่โดยเจ้าสาวก็คือเพื่อนสนิทในวัยเรียนของเธอนั่นเองโดยสาวรายนี้โพสต์คลิปประมวลภาพเป็นภาพเธอกับเพื่อนสนิทคนนี้ตามด้วยภาพของเธอกับพ่อก่อนจะสลับมาเป็นภาพถ่ายของเธอคู่กับเพื่อนในชุดเจ้าสาวและภาพเฉลยเป็นพิธีงานแต่งงานของพ่อกับเพื่อนตัวเองที่จูงมือเข้างานวิวาห์ในช่วงที่ผ่านมาเจ้าตัวยังเขียนแปลนะครับเป็นภาษาไทยว่าเมื่อเพื่อนรักในอ้อมแขนของฉันกลายมาเป็นแม่ในบ้านและยังระบุข้อความว่ามิตรภาพของเราจะยังคงอยู่ไปชั่วชีวิต ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับที่มาแชร์มาแบ่งกันฟังนะครับเดี๋ยวบ่าวป้อมมีข่าวอะไรจะมาแจ้งอีกแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ